หลายหลายคนพี่น้องนะคะแฟนคลับ เอฟ ซี ตอนนี้นี่ถามกันเขามาหลายนะคะถามว่าหยังนะคะถามว่าอ่าทางนั้นแอดมินปุ๊บปั๊บนี่เล่าออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงละบ่เป็นหยังคือบ่เห็นหน้าเห็นตานะคะสำหรับทางนั้นแอดมินปุ๊ปปั๊บแล้วก็ได้ออกมาโพสต์อยู่พี่น้องว่าบ่ได้ออกไปไสนะคะ นอกจากบอสโจสิให้ออกจากวงลาวจังสิออกระวังสิล่ะพี่น้องสำหรับทางนั้นแอดมินปุ๊ปปั๊บเฮาก็จะเห็นถึงความน่ารักของลาวอยู่ตลอด เห็นถึงความน่ารักลาวบ่ว่าสิอ่ามีให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีให้ทางบอสโจมีให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่คือว่าเลาน่ารักตลอดพี่น้องนะคะผู้ใดอ่าสิให้เลาไปซื้อหยังให้ผู้ใดเลาไปเบิดพี่น้องนะก็ถือว่าเป็นแอดมินคนหนึ่งที่น่ารัก เลยก็ว่าได้พี่น้องนะคะสำหรับทางนั้นแอดมินปุ๊ปปั๊บกะหลายๆคนก็สิเห็นแล้วมื้อวานนี้พี่น้องนะคะเลาก็ได้ไปอ่าเดินนะคะอยู่ที่ห้างเมกะบางนานะคะสำหรับทางนั้นแอดมินปุ๊ปปั๊บนี่หลายๆคนก็ที่ว่าถามหากันนะคะว่า คือบ่เห็นไปทางอ่าคือบ่เห็นอ่าอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปอยู่ทางใดนะคะสำหรับทางนั้นแอดมินปุ๊ปปั๊บแล้วก็มีหน้าที่ที่ว่าไปเฮ็ดช่องนะคะก็ติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งลงหลายคนก็สิบ่เห็นลาวนะคะบัดนี้สำหรับกล่องช่องอ่าก็ติดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะทางด้านครูหมอนอิงส่วนมากก็สิเป็นคนถ่ายบัดนี้หลายๆคนก็สิบ่เห็นทางด้านแอดมินปุ๊ปปั๊บนะคะก็เลยพากันถามหานะคะสำหรับพี่น้องสำหรับมื้อวานนี้ก็ได้มีการ ไปเดินอยู่ที่ห้างเมกาบางนา ซึ่งสำหรับท่านนั้นแอดมินปุ๊ปปั๊บแล้วคนก็สิรู้ดีพี่น้องนะว่าคันห้าเล่าได้ไปเดินซื้อของได้ไปเดินหาซื้อของ ก็ต้องมีการเซอร์ไพรส์กันอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นการเซอร์ไพรส์ศิลปินในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนพี่น้องนะคะและเป็นไผไปบ่ได้นะคะมีอยู่คนเดียวเท่านั้นนะคะก็คือ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะป๊าดติโทสำหรับเด็กน้อยคนนี้นะคะและบัดนี้สิ่งของที่สิเซอร์ไพรส์นั่นคือหยังสำหรับทางนั้นแอดมินปุ๊ปปั๊บเมื่อวานนี้คือว่าย่างอ้อม ย่างอ้อมหางอยู่พี่น้องค่ะอยู่สั่นนั่นอยู่สั่นนี่ย่างอ้อมหา ถือว่า สุดยอดสำหรับแอดมินผู้นี้พี่น้องค่ะเล่าน่ารักกับสุคนอีหลีแฟนคลับ เอฟ ซี โอนเงินมาให้ทางนั้นแอดมินปุ๊ปปั๊บเพื่อที่สิไปซื้อของมาเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋ง สิ่งสิ่งนั้นก็คือไม้กันสั่นพี่น้องนะคะไม้กันสั่นนี่ก็จะเห็นทางอ่าทีมงานซ้อมในเพลงหลากหลายคนได้ใส่กันนะคะบ่ว่าสิเป็นทางบอสโจทางเสียนนท์แล้วก็อีกหลายๆคนในทีมงานนี่ใส่กันหลายสำหรับไม้กันสั่นพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้แฟนคลับ เอฟ ซี เห็นน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เวลาไลฟ์สดก็ดี เวลาถ่ายคลิปหยังก็ดีน้องสิมักตั้งตั้งไว้ข้างอ่าขวดน้ำแน่ตั้งไว้ข้างแก้วแน่ พังเทียก็เสียให้ กล่องโทรศัพท์ตกก็มีพี่น้องนะคะห้างเทียก็สิเป็นช่องโลกหมุนก็มีสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะพี่น้องค่ะแล้วบัดนี้ แฟนคลับ เอฟ ซี เห็นแบบนี้แล้ว ก็เลยบ่รีรอบ่รอช้าพี่น้องนะคะฟ้าวโอนเงินให้ทางด้านแอดมินปุ๊บปั๊บนี่ไปซื้อของไปซื้อไม้กันสั่นนี่ล่ะพี่น้องให้น้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งสำหรับไม้กันสั่นนี่นะก็ถือว่ามีคุณภาพแล้วก็ราคาสูงเติบละไปนะคะ การที่ว่าเฮาอ่าอยากสิมอบสิ่งของให้ผู้ใดผู้หนึ่งนี่เฮาต้องเอาอันที่มันคุณภาพ ซึ่งสำหรับอ่าทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี ท่านนี้นี่เลาก็ว่าบ่ประสงค์ที่สิออกนามด้วยกันนะคะ เหมือนสิเป็นคนเก่าคนเดิมบ่สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ท่านนี้ที่ว่าเคยซื้ออ่าเคยซื้อของชิ้นใหญ่ให้น้องแม่นน่าสิแม่นท่านนี้ล่ะไปพี่น้องนะคะก็อีหล่าก็บ่รู้เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ที่สิออกนามก็ถือว่าเป็นน้ำใจนะคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ตอนนี้นี่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งคือลูกคือหลานนะคะอยากสิให้ลูกเจ้าของนี่มีอ่าของใช้ที่คุณภาพนะคะตัดสินใจเลยนะคะโอนเงินให้ทางด้านแอดมินปุ๊บปั๊บนี่ไปซื้อไม้กันสั่นพี่น้องนะคะแล้วมันบ่แม่นเพียงแค่เท่านั้นพี่น้องนะคะล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านแอดมินปุ๊บปั๊บนี่ได้ไปหาย่างซื้อโซฟาโซฟาให้ผู้ใดให้น้องอุ๋งอิ๋งคือเก่าสำหรับทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี นี่กะใจดีคือเก่าพี่น้องนะคะโอนเงินมาให้ทางด้านแอดมินปุ๊บปั๊บเพื่อที่สิไปหาซื้อโซฟาแล้วก็รอที่สิเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งในมื้อขึ้นบ้านใหม่นะในวันขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งซึ่งก็ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ชุดใหญ่เลยก็ว่าได้พี่น้องสำหรับอ่าสิ่งสิ่งนี้นะคะก็คือโซฟานั่นแหละพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะหลายๆคนก็สิเห็นแล้วว่าสิเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี จากต่างประเทศก็ดีหรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี จากประเทศไทยนี่แหละพี่น้องนะคะส่วนมากหลายๆคนก็สิเห็นน้องฮักคือลูกคือหลานนะคะก็อยากสิอ่าเอาสิ่งนั้นเอาสิ่งนี้ห่าลางคนก็บ่สามารถที่สิเดินทางไปให้น้องได้กับโตเองนะคะก็เลยนี่ล่ะมีแอดมินปุ๊บปั๊บนี่เป็นสื่อกลางนะคะให้อ่าเพิ่นสามารถโอนเงินมาให้แล้วก็นี่ล่ะนะคะไปซื้อของให้น้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าเป็นความฮักความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับอ่าทางด้านมื้อวานนี้นะคะน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจก็ได้เดินทางไปถ่ายรายการนะคะหมอลำไอดอลนะคะซึ่งสำหรับรายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่เฟ้นหาดาวรุ่งคนต่อไปมาประดับวงการหมอลำนะคะพี่น้องจ้ะและบัดนี้มื้อวานนี้เกือบพี่น้องนะคะเกือบสิตกคิวถ่ายงานถ่ายรายการหมอลำไอดอลเป็นหยังว่าติบอสโจเลาลืมพี่น้องเลาเฮ็ดงานหนักหลายนะคะสำหรับผู้บริหารนายห้างโจยมนินทร์เฮ็ดงานหนักหลายจนลืมว่าเจ้าของต้องไปถ่ายรายการมีคิวงานถ่ายรายการเฮ็ดให้ทางด้านผู้จัดการบอสโจ คุณมาเดี่ยวพี่น้องต้องเหยียบรถไปสุดขีดเลยก็ว่าได้พี่น้องค่ะเหยียบรถไปฮอดสตูดิโอช่อง Workpoint นะคะป๊าดติโทถือว่าสู้ชีวิตมากสำหรับมื้อวานนี้แล้วหลายคนก็จะเห็นแล้วนะคะ ทางคณะอื่นหรือว่าศิลปิน ทางอ่าคณะอื่นนี่เพิ่นแต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเหลือตั้งแต่นี่ล่ะน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจ แต่งช้าก่อนหมู่เพราะว่าไปช้าก่อนหมู่พี่น้องค่ะก็บ่เป็นหยังนะคะก็ลืมกันได้สำหรับทางด้านผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องนะคะนอนน้อยแต่นอนนะนะคะสำหรับผู้บริหารท่านนี้ถือว่าสุดยอดเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับฤดูกาลหน้าก็ต้องมารอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดใกล้สิเปิดฤดูกาลแล้วพี่น้องนะคะใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเชื่อว่าเพิ่นก็สิมีความอลังการงานสร้างให้เราได้เบิ่งอย่างแน่นอน ได้ยินข่าวมาแว่วๆว่าบ่ว่าสิเป็นฉากเวทีต่างๆ หรือว่าสิเป็นชุดโชว์ต่างๆ พี่น้องนะคะรวมถึงอ่าเครื่องเสียง ระบบแสงสีไฟต่างๆนี่คือว่าเปลี่ยนเบิดเลยพี่น้องนะคะบอสโจทุ่มนะหลายๆคนก็ว่าคันห้าทุ่มกับอันใดก็สิได้สิ่งนั้นกลับคืนมาพี่น้องนะคะสำหรับบอสโจยมนิลคือว่าทุ่มแฮงกับฤดูกาลหน้าก็ต้องรอเบิ่งว่าสิอลังการส่ำใดแล้วก็ถ้าเบิ่งว่าสิอาญะคือเก่าบ่สำหรับฤดูกาลหน้า แต่ว่าสำหรับอ่าหลายๆคนก็ว่า ความอลังการหรือว่าความปังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่บ่มีทีท่าว่าสิอ่าหยุดเลยเป็นหยังว่าติเห็นบ่ก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงที่บ่ทันได้ปิดฤดูกาลนะคะเห็นแล้วบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสสังกะสีก็แตกหม้องหั้นนะคะแล้วบัดนี้พอตั้งแต่ปรับระบบมาเป็นนี่ล่ะมินิสาวน้อยมินิคอนเสิร์ตนี่คนก็อาญะคือเก่าเรียกได้ว่าอ่ามีกระแสบ่ตกว่าซั่นโลดไปพี่น้องสำหรับฤดูกาลหน้าก็ต้องมารอเบิ่งนะคะว่าสิเป็นจั่งใดหลายๆคนก็ว่าต้องอลังการแล้วก็คุ้มค่าบัตรอย่างแน่นอนพี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ